สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
รู้จักค่ะ อ๋อ รู้จักสิคะ
รู้จักสิคะ
อ่ะรู้จักสิครับ รู้จักสิครับ
รู้จักค่ะ
รู้จักเป็นอย่างดีค่ะ
รู้สิคะ
อ๋อ รู้จักครับ
รู้จักสิคะ รู้จักแล้วค่ะ ฮะ ฮะ
ฮะ
ฮะ ฮะ ฮะ Yriety จะ on ทีวีแล้ว Yriety จะ on ทีวีแล้วเหรอคะ
on ทีวีแล้วเหรอ
Yriety จะ on ทีวีแล้วเหรอ Yriety กำลังจะ on ทีวีแล้วเหรอครับ
Yriety จะ on ทีวีแล้ว
Yriety จะ on ทีวีแล้วเหรอ
on ทีวีเลยเหรอคือเลิกกันไปปะ
Yriety จะ on ทีวีแล้ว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  รอติดตามได้เร็วๆนี้นะครับ